ฝนตกหนักมา2 วันแล้วครับ <coughs> นั่งทำงานไปแล้วก็มองดูสายฝนไป ก็เป็นบรรยากาศอีกอย่างหนึ่ง นะครับ บรรยากาศถ้าเป็น ตามต่างจังหวัด ก็จะได้ไปอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ แต่อันนี้มันเป็น อยู่ในเมืองใหญ่ ตอนนี้ก็น่าจะสุขใจสำหรับผมแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหน ก็อยู่บ้านนะครับพอดีฝนเทลงมา จะได้อยู่บ้าน ดูโน่นดูนี่สักที ครับ บรรยากาศดีครับเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆที่รักทุกท่าน มีความสุข ครับ มีความสุข กับวันหยุดวันนี้ มีความสุขกับการดำเนินชีวิต มี ปัญญาในการแก้ไขปัญหาของตัวเอง อย่างถูกวิธีนะครับอย่าเอาอารมณ์ เป็นตัวนำนะครับจงใช้ปัญญาเป็นตัวนำ ขอให้มีความสุขทุกคนครับในวันที่ฝนโปรยปลายดูแลสุขภาพตัวเองและคนที่รักนะครับ สวัสดีครับ